สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ channel ของจิ๊บค่ะ Promotion FORD by JiBJiB นะคะ ตอนนี้เช้าตรู่มากๆเลย เพราะว่าจิ๊บกำลังจะเดินทางไปส่งรถให้กับลูกค้านะคะ ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็เลยขอแวะรีวิวรถคันนี้ให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ค่ะ หล่อมากๆ เท่มาก แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่มีแต่งกับคันไหนเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันความหล่อของรถคันนี้ให้ทุกๆคนได้ดูกันก่อนที่จะไปส่งมอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าชุดแต่งที่จิ๊บแต่งให้ในวันนี้นะคะ จะเป็นแบบไหนนะ ซึ่งรุ่นที่นำมาแต่งนะคะ ก็จะเป็น Ford Ranger ค่ะ สี่ ประตูรุ่น XLT นะคะ เกียร์ออโต้ ราคาของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนกับ สองพัน บาทค่ะ กับชุดหล่อๆ กันชนด้านหน้าเป็นกันชนเหล็กนะคะของ Hagen แล้วก็ความพิเศษของเขานะคะ มีไฟบาร์มาด้วยนะคะ นี่อ่ะตอนนี้เปิดไฟบาร์ให้อยู่แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เขาสามารถเป็น step เปิดเป็น step แบบนี้ได้ด้วยนะ อ่า นี่แหละคือความหล่อของเขานะคะ แล้วก็เป็นกันชนเหล็กด้วยนะคะ อ่ะ นี่ เป็นกันชนเหล็กของ Hagen นะคะ มาพร้อมกับไฟทรงเหลี่ยมด้านข้างแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะ แล้วก็ นอกจากลายที่สปอร์ตเท่ไม่เหมือนใครแล้วนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับกระจังหน้าทรง Raptor ด้วยนะคะ พร้อมกับคำว่า Ford F O R D แบบนี้นะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว อันนี้ก็คือทำเป็นสีดำค่ะ แต่ส่วนอักษรเนี่ย ตัวอักษรตรง front เขานะคะ ก็จะมี glitter ตรงกลางด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วจากโรงงานค่ะ แต่จิ๊บก็คือปรับเพิ่มเป็นแบบรูปแบบของไฟ Mustang ให้นะคะ ก็คือจะมีไฟ daytime ที่วิ่งแบบนี้นะคะ คลีบ Mustang สาม คลีบนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟขอทางเขาจะกระพริบแบบนี้ ด้านในเป็นวงแหวนค่ะ ซึ่งคันนี้ทำเป็นทรงเหลี่ยมสามารถเลือกได้นะคะ เป็นเหลี่ยมหรือวงกลมก็ได้ ภายในทำเป็น Blue Devil's Eye ค่ะ ด้านในของวงแหวนสามารถเลือกได้นะ จะเป็น Blue Devil's Eye หรือว่า Red Devil Eye ก็ได้นะคะ ขยับขึ้นไปข้างบนจะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงค่ะ อันนี้เป็นทรงฟิตนะคะ ใหญ่เต็มฝากระโปรงเลย ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำด้านค่ะ เป็น two-tone ตรงกลางเป็นโลโก้ของ ม้า Mustang ค่ะ อ่ะ อันนี้คือความพิเศษของเขานะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ที่ด้านข้างกันนะคะ สำหรับด้านข้างนะ ไฮไลท์ของเขานะคะ จะทำการเปลี่ยน แม็กให้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้ว ลายก็เป็น black mill ค่ะ ซึ่งจะเป็นออฟโรดสปอร์ตมากๆนะคะ มาพร้อมกับยางเมนต้านะคะ ซีรีส์ของเขาก็คือ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า แล้วก็ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ นอกจากนั้นเราเปลี่ยนล้อขนาด ยี่สิบ แล้วก็ยังต้องเซตในส่วนของช่วงล่างอัปเกรดขึ้นมาให้นะคะ ใส่โช้คนะคะของ Profender ค่ะ แล้วก็ยังมีปีกนกของ Unicorn ด้วยนะคะทำการเซตในเรื่องของปีกนกลูกหมากกันโคลงทุกอย่างให้หมดเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะทำการยก สาม นิ้วด้วยกันนะคะ อืมนอกจากการเซตช่วงล่างแล้วนะคะ เขาทำงานร่วมกับระบบความปลอดภัยที่มาของรถนะคะทำให้การขับขี่เนี่ยดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบที่รักษาเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะคะ อาร์ โอ เอ็ม ระบบที่ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน พวกนี้เนี่ยทำงานร่วมกันนะ ขับดีมากๆในทางระยะไกลนะคะ ยังมีคิ้วล้อด้วยนะคะ ในรูปแบบคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ ขนาด สี่ นิ้วเหมือนกับของ Raptor เลย แก้มด้านข้างนะคะ อันนี้ก็คือทำเป็นสีดำสีดำด้านให้นะคะ กระจกยังเป็นสีดำเงาอยู่นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะคะ มือเปิดประตูเป็นสีดำเงาค่ะ ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ารองเพื่อกันรอยให้ ด้านข้างเป็นสติกเกอร์นะคะ คันนี้เอาแบบหล่อเท่ไม่เยอะมากนะคะ เรียบแต่ว่าดูดีอ่ะเป็นลายสติกเกอร์แบบนี้นะ ข้างบนใส่กันสาดและก็ราวหลังคาให้ครบหมดเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยกสูงมาจากโรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีบันไดข้างมาให้เลยนะคะ ใส่ชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยแบบนี้นะคะ มีโลโก้คำว่า Ranger สวยมากๆแบบนี้เลย ข้างหลังนะคะ เราทำการยก สอง นิ้วนะคะ แล้วก็ยังมีการในการเซตช่วงล่างอะค่ะ เรามีการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ ตั้งระยะในการเบรก การบรรทุกหนักอะไรให้หมดเลยนะคะ ข้างหลังเนี่ยอันนี้ก็ไฮไลท์อีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้ใส่เลยนะ อันนี้เป็น roll bar เหล็กนะคะของ Hagen สวยมาก ฉลุลายแบบเท่มากเนี่ยเลยอยากจะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ข้างบนยังมีตะแกรงนะคะ ขนสัมภาระด้วย แล้วก็ยังมีไฟเบรกด้านหลังให้ด้วยนะคะ แบบนี้สวยๆเลย ลายเขาสวยมากอะ่ะ ซึ่งแบบเข้ากับรถสีเทาคันนี้มากเลยนะ ข้างหลังนะคะ ฝากระบะท้ายนะคะ นี่ไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่ว่าเพิ่มเติมในส่วนของชุดครอบฝากระบะท้ายให้ พร้อมกับโลโก้ Ford โลโก้ Ford เนี้ยสามารถเลือกสีได้นะคะ คันนี้ทำเป็นสีเทาค่ะ ให้เข้ากับสีของตัวรถ แล้วก็โคมไฟ ปกติแล้วโคมไฟของรุ่นนี้จะไม่ใช่แบบนี้ แต่ว่าจะเปลี่ยนให้นะคะ เป็นโคมแบบ smoke นะคะ เป็นสีออกสีดำ แต่ว่าการใช้งานยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม แล้วก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ ชัดเจนมากๆเลย เป็นรุ่น Volks นะคะ ซึ่งตรงรุ่นไม่ได้การไม่มีการตัดต่ออะไรเลยนะคะ อันนี้ข้างล่างเป็นชุดกันชนของ Hagen ค่ะ สวยมากๆเลย เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ นี่แข็งแรงมาก คือเข้ากับชุดกันชนเหล็กด้านหน้า roll bar เหล็กด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกันชนเหล็ก มาพร้อมกับไฟถอย ไฟสองป้ายทะเบียน แล้วก็ห่วงโอเมก้าค่ะ รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์มาจากโรงงาน จะทำการใส่เข้าไปในส่วนของกันชนเหล็กให้เรียบร้อยเลย สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม ทีนี้เดี๋ยวตามไปดูที่ข้างในรถกัน ข้างในรถของรุ่นนี้นะคะ ก็ XLT ค่ะจะเป็นเบาะหนังเลยนะคะ มาจากโรงงานเลย อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะ ใช้กันแบบเดิมๆไปเลยค่ะ สวยงามมากๆ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของรุ่นนี้ค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass นะคะ ซึ่งจะหน่วงตามความเร็วของตัวรถค่ะ ยิ่งรถใช้ความเร็วเยอะๆ พวงมาลัยก็จะหน่วงตามไปด้วยทำให้เราสามารถบังคับพวงมาลัยได้ดียิ่งขึ้น ปลอดภัยขึ้นนะคะ มีปุ่มที่พวงมาลัยด้วย ซึ่งรุ่นนี้จะมี cruise control มาให้นะคะ ตัวที่ fix ความเร็วค่ะ แล้วก็ปุ่มทางด้านขวามือเนี่ยใช้สำหรับตั้งค่า การแสดงผลด้านหน้า ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะในเรื่องของจอ Entertainment นะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะมีจอ Multi Touch ค่ะ มาจากโรงงานขนาด แปด นิ้ว สามารถ touch screen ได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็ที่สำคัญยังมีระบบ Emergency Assistance คือระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินด้วยนะคะ ข้างล่างจะเป็นแผงควบคุมในเรื่องของแอร์ค่ะ และรุ่นนี้มีถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยนะคะ คู่หน้า คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะทำงานเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ หก speed ตอบสนองทุกการขับขี่เลย แล้วก็กระจกข้างนะคะ พับเก็บเป็นไฟฟ้า ปรับเป็นไฟฟ้า ไฟด้านหน้าที่ปัดน้ำฝนก็ยังตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยนะคะ ราคาแค่ เก้าแสนสองพัน บาท ชุดแต่งหล่อมากๆ ไม่เหมือนใครเลยสำหรับใครนะคะที่อยากได้นะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ อยากหล่อๆแบบนี้แบบที่ไม่เหมือนใครก็โทรกันเข้ามาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ค่ะ เดี๋ยวจิวจะต้องเดินทางไปส่งมอบรถต่อนะคะ อีกไกลเลยที่จังหวัดอุดรธานี ก็เลยแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วย ถ้าใครสนใจสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube จิ๊บด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรีวิว การชมรีวิวรถหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้มาเห็นว่าแบบใหม่ๆมีแบบไหนบ้างนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ